สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้สาวอุดรอยู่อำเภอบ้านดุงค่ะ แล้วก็สาวอุดรตอนนี้จักโมงแล้วนี่ อุ๊บ หกโมงเช้า เงินเหี่ย เก็บเงินก่อน มื้อนี้ มื้อนี้สาวอุดรสิมาหยังวะ สิมาซื้อหมูปิ้ง พาแม่มาซื้อหมูปิ้ง ร้านหมูปิ้งมื้อเช้าอยู่อำเภอบ้านดุง แม่เอาหยังแหน่
นี่ เอาในแนวละเอาที่บ่ตักไป
เป็นสอง
ให้แม่เป็นคนตักให้
เป็นเก้าสิบ
ตอนยามมื้อเช้า
หมูกับเพราจ้ะ
ต้นเอาหยังแหน่ต้น
กะเพราหมูกระเทียม
อย่า อย่าเอามือไปจับเด้อ
ค่ะ
เอาจักไม้
กับอันนี้
บอกเพิ่นเอาหยังแหน่ แม่เอาให้เพิ่น
แม่นจ้ะหมูกะเพราก็เป็นรสชาติกะเพรา
ตักใส่
เอาหยังแหน่
นี่พอแล้ว
เป็นในอีกจ้ะ
แม่อยากเสื้อ
เอาข้าวเหนียวนำ
เออข้าวเหนียวเนาะ
แม่อยากเสื้อ
ซื้อหยัง
ไอ้สิบบาทจ้ะเนื้อเศร้าหมูสิบ
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
ถ้าเนื้อก็เศร้า
เอาข้าวเหนียวสิบบาทค่ะ สิบบาทได้ส่ำใด
ใส่เอเอมีอะไรนะคะแค่นี้บอกคะ
รถตู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ เนี่ย
เป็นจักบาทแล้วมั้ง
ค่ะ มาบิณฑบาต
เป็นสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบร้อยสิบบาท
อืมครับสิบบาทเดี๋ยวเท่าไหร่สิบบาทนั่น
สิบบาท
เอา
เอาเก้าบาทโลด
เอาซาวบาทค่ะ
จ้า
อิหยังน่ะ จ่ายเงินเพิ่นไป
บ่
จ่ายเงินเพิ่นยัง
มันทันใจมันเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
ไม่ยังตัวอันนี้
แม่เบิ่งทรงผมแม่แหม
เป็นเก้าสิบ
เบิ่งแม่สาวอุดรโลด
เก้าสิบบาท
<laughs> อันนี้หลานมึนคัก อ้วนตึง อันนี้ก็หลาน เอ๊ะ
น้องนี่น้องตาย
ขายขายไปไหน
ไม่น้ำยังน้องตด
หยับออกมาหยับออกมา
น้ำมันถูกน้องตด
ว่าที่สิไปหาซื้อน้ำเต้าหู้อะ
ไปย่างไป
เอ้า แม่สิย่างเอาบ่มาขึ้นนี่ใกล้ใกล้นี่
นี่ใกล้ๆนี่ไปย่างไปใกล้ๆก็เดี๋ยวนี้ใกล้ๆนี่น้ำเต้าหู้แม่น้องหวานใกล้ๆนี่
แล่นเอานี่มาขึ้น บ่เอาไป
เวลากอดข้อป้าไปกอดกันป้าได้หรอ
เอาขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้คันซั้น เนาะโต๊ะขี่มอเตอร์ไซค์เอา งามบ่ข้างหน้าแหมเว้ย แทมแทมแทม ป้าเห็น เห็นบ่
อัน
ถ่ายวิดีโอ เอาน้ำเต้าหู้กับหยัง
แม่ไปเบิ่ง
ฮะ
ไปเบิ่ง ก็เราทำตอนอย่างเดียว
กับหยัง เอาอย่างเดียว แม่ย่างหันหัน ปาท่องโก๋กับหยัง
กับน้ำเต้าหู้บอก
อันนี้หวานบ่คะนี่
ค่ะหวานนิดนึง
เอาหวานนิดนึงค่ะหนูเอาหวานนิดนึงแล้วก็แม่แม่เอาแม่เอาหยังแหน่
จ้า
อันถุงหนึ่ง
จ้า
เอาสามถุงค่ะ
สาม
แล้วก็เอา อันนี้สิบบาทปาท่องโก๋สิบบาท
จ้า
เยี่ยมหลายเลยนะปลาตองโกแม่ยายบ่กินน้ำบักหลายเด้
สิบบาท สิบบาทได้จักโต
สิบโตจ้า เป็นยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
อันที่เราเราวุ้นทอด โอ้ยกินข้าวกับที่เรา
ไม่จ๋อเลย
เราเอาเงินเพิ่นมา
แม่จ่ายเงินเพิ่นแหน่ อันนี้น้องกินไปซื้อมา แม่เปิดไฟ เปิดไฟ มันมืด
มืดอยู่วะ
มืดอยู่ อันนี้น้องกินไปซื้อมาจักบาทนี่ อันนี้โลอ่าเก้าอันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นเก้าสิบบาท เก้าสิบบาท อันนี้จักถุงนี่จักบาทเป็นเศร้าเจ็ดบาท
เขาเขายี่สิบบาท
ซ้ำเศร้าเจ็ดบาท
ฮะ
เป็นจักบาท กับน้ำน้องตัวสิบบาท เป็นร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
เป็นร้อยหนึ่ง
เย้จ้า
ถือคัก ถือคักอ๋อ
ลาด ทิกทิกทิกเมีย
หนึ่งสาวร้อยสิบห้าพันกินเขาร้อยเศร้าเจ็ดบาทค่ะ
ร้อยเท่าไหร่
ถือคักบุคคลคอยนั่นจำถือคักอีหลี
ป้าถือว่านี่
แม่ก็อยู่เมืองนอกมันกับแพงอุ้ยแม่เอากระดาษที่ชูอยู่ใส่มาเซ็นให้หลานนะคะ เรื่องสาวบอกกระทายให้เบิ่งค่ะสวัสดีล่ะ สวัสดีครับ